สวัสดีค่ะ คลิปนี้ก็จะเป็นการทำตุ๊กตาลมนะคะ ก่อนอื่นเนี่ยก็จะมีอุปกรณ์มีแก้วกระดาษหลอดแล้วก็ถุงพลาสติกนะคะ เราก็จะเจาะก้นแก้วให้เป็นรูแบบนี้ค่ะ แล้วก็เสียบหลอดลงไปนะคะ ก็จะตัดหลอดให้มีความ ยาวประมาณหนึ่งนะคะ จากนั้นเนี่ยก็จะใช้เทปใสเนี่ยแปะรอบๆนะคะ ไม่ให้มีอากาศไหลออกมาได้ค่ะ จากนั้นนะคะถุงหูหิ้วนะคะ เราก็จะตัดส่วนหูที่เป็นหูหิ้วออกนะคะ แล้วก็แปะส่วนที่เหลือเนี่ยครอบฝาแก้วครอบแก้วไว้นะคะ แล้วก็จะได้เป็นแบบนี้ค่ะ ตกแต่งให้สวยงามนะคะ วิธีการเล่นเนี่ยเราก็จะเป่าอากาศเข้าไปได้แบบนี้เลยค่ะ
ตุ๊กตาลมนะคะใช้หลักการของแรงดันอากาศค่ะ เมื่อเราเป่าอากาศหรือเป่าลมเข้ามาทางช่องตรงนี้นะคะ จะทำให้มีแรงดันอากาศขึ้นมาด้านบนค่ะทำให้อากาศที่อยู่ด้านในเนี่ยยังคงอยู่นะคะ แล้วก็ถ่ายเทได้ยากค่ะ เพราะว่า ตัวรูระบายเนี่ย อย่างที่เห็นว่าด้านในนะคะ หลอดเนี่ยตัวหลอดเนี่ยไม่ได้ชิดกับ กับตัวขอบแก้วนะคะทำให้ มัน อากาศเนี่ยถ่ายเทได้ยากค่ะ นอกจากว่าจะมีแรงดันจาก แรงดันจากข้างบนนะคะที่มีมีแรงมากพอหรือว่าแรงดูดจากข้างล่างที่มีแรงมากพอจนทำให้อากาศเนี่ยแฟบได้นะคะ เหมือนอย่างตอนนี้ก็เห็นว่ายังมีอากาศอยู่นะคะ แต่ก็ไม่ได้ว่ามีเยอะค่ะ นอกจากว่าเราจะมีแรงบีบอย่างนี้ ขอบคุณค่ะ